ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับบ้านนี้เอาคลิปนี้ยามมื้อเช้านี้ก็สิได้พาพี่พาน้องมายามเบิ่งบ่วงดักหนูที่ใส่ไว้นั่นแหละครับผมต่อเนื่องจากคลิปวังหันเลยครับคลิปวังหันนี่เป็นยามยามกลางคืนครับผมซึ่งก็ได้ไปแล้วตัวหนึงเป็นตัวสวยตัวงามเลยครับเช้านี้มายามยามมื้อเช้าสิเป็นจังไดก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ
ได้อีกจักแต้มเติมกันก็ยังไคเนาะครับเนาะ เอามาบ่มีหยังดอกเก็บกู้ไปนำเลยครับ <laughs> เอ้ย หลังนี้ก็ไม่มีอะไร มามาเมื่อบ้านเมื่อช่องขันมาทำงาน <laughs> ย่านกินเหี่ยวอยู่เด้อพี่น้องแนวนี้ ผมเข่งไว้คักๆก็บ่สมคิดมักซ้ำ นี่หลังนี้ก็อยู่ดีคือเก่า ไม่มีอะไร สองหลังอยู่นี่ก็ แล้วมังจังบักสัง เอ้ย นะ คือสิบ่คือตีครับพี่น้อง นี่แหละเป็นแถวไปเลยพุ่นขาวๆพุ่นแม่นเบิดนะครับพุ่น ไม้พ้นนั่นล่ะผมเข่งจุ่มใส่คักๆเลย โอ้ ผมก็เงือดก็งอ เงือดจนแขวสิออกคอสิหัก เอาหลังนี่ก็บ่แม่นแม่นอยู่บ่ครับ เป็นต่ำไปเด้ครับพี่น้องเป็นบ่วงต่ำไป นี่บ่วงต่ำไปตะพี่แสดงว่าหนูมาตะพี่ นี่หนูมาตะพี่ต่ำไปพุ่นนี่โอ้บิดออกไปพุ่นเลยแต่ว่าเห็นว่าถือกครับ เอาเอาขาไว้เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจังสิมาเอา มีมือถือ <laughs> ไปรุ่นกัน ต่ำหลังทั้งหน้าให้ได้ไหม <laughs> ผมสิหัวกวนคักๆลวด อุ้ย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 บ่แม่นแม่นแล้วบ่ครับพี่น้อง นั่นครับอยู่ปลายนิ้วผมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่นอีหลีครับแม่นอีหลีตำหลังทั้งหน้าอีหลีเรียบร้อยหมูกูดกูดอู้อู้หูเรียบร้อยครับผม โอ้ตัวงามตัวงามตัวงามเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้อยู่เด้อลูกเอ้ยอยู่เด้อ เดี๋ยวครับพี่น้องผมที่ให้เพิ่นนิ่งๆนะ เดี๋ยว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  ผมที่ให้เพิ่นนิ่งๆบ่ให้เพิ่นดิ้นบ่ให้เพิ่นฮ้องให้นิ่งๆที่สุด คันซั่นมันสิไปผิดกฎระเบียบเจ้านายเพิ่น <laughs> มันมีการดิ้นการฮ้องนะ นี่พี่ให้น้องเบิ่งตอนนิ่งๆ เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆหอมนิ่งแล้วหอมนิ่งแล้ว ผมหยิบจังว่าผมบ่ปากพยายามบ่ปากแข็งครับ เดี๋ยวเด้อ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยหมูปูจูดครับผมเสร็จมาแล้วหนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องเช้านี่คักแล้วคักแล้วเดี๋ยวผมปลดเอากันครับ เรียบร้อยหมูกูดจูดเลยครับพี่น้องสถานที่เกิดเหตุ <laughs> ผมใส่ไว้ปวงนี่บ่นี่นี่ครับผม นี่ปวงนี่ลงมานี่เห็นนะ ลงมานี่สอดมาพี่ เรียบร้อย เฮ้ย <laughs> ผมว่ามันสิบ่ได้หยังจักตัวเอ้าหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องยามไปเลย โอ้ยพี่เพิ่นสิสนไปตะพี่ล่ะครับนี่นี่นี่ เพิ่นสิสนไปตะพี่ล่ะนี่หลังนี่ห้อยสนสนต่ำไปพุ่นเราไปสอดถือกหลังนั่นครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องยามไปเลยครับจังมาเก็บกู้เอาก็ได้ดอก นี่ก็บ่มีหยังครับผม เก็บกู้ออกเบิดแล้วครับนี่นี่อยู่นี่ก็บ่มีหยัง ในที่สุดก็เสร็จแต่ว่าหนูยังยังอีกครับพี่น้องบ่แม่นมิดแต่ตัวนั้นดอก คาดว่าสองตัวแล้วครับที่ได้ไปอยู่นี่แต่ว่าคิดว่ายังอีกอยู่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม อยู่ดี หลังปุ่นก็ อยู่ดีเป็นบ่วงลั่นไปเรื่อยๆโอ้ยผมแข็งใจคักๆเด้ครับหลังนี้พี่น้องผมมาจังได๋ก็ต้องเสร็จหลังนี้ล่ะตำตึงตำตึงแท้ แต่ว่าก็บ่แม่น หลังนี้เด้ก็บ่มีหยังหลังนี้ก็อยู่ดีตลอดเลยครับ บ่มีหยังทั้งสิ้นหลังนี้ตอนกลางคืนนี่เพิ่นต่ำไปครับผม ก็บ่มีหยังบ่มาต่ำอีกเลยบัดนี้บ่มาใกล้เลยต่ำบ่ถูกนะ <laughs> เอ้ย ว่าแม่นเช้านี้สิทำงานเด้อครับ เอ้าสามหลังอยู่นี่ก็เป็นจังไดบ่มีหยังดอกครับหลังนี้ก็ได้ มามา เก็บกู้เมื่อนำเก็บกู้เมื่อนำ อย่างนั้นก็จังมาจอบลอยเพิ่นใหม่ครับพี่น้องอ่ะ อีกจักสองสามมื้อ จังมาจอบบ่อยใหม่ นี่แหละครับได้อยู่นี่แหละตอนยามยามมื้อคืนครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม หอมกูดจูดเลย หลังนี้ก็บ่มีหยังครับยังอยู่คือเก่า พุ่นละกวยเพิ่น ยังขวดอยู่ใหม่ๆอยู่ครับ ห้อยขวดใหม่ๆเลย หลังนี้ก็จะเป็นอย่างไร ใช่ล่ะนี่ก็บ่มีหยังครับเห็นแต่บ่วงสักอยู่คือเก่าอยู่นี่นี่ หลังนึงอยู่นี่ เอ้า บ่วงเสียเด้ครับพี่น้องบัดนี้นี่นี่นี่ผมใส่ไว้นี่ นี่นี่ นี่ผมใส่ไว้นี่เลยนี่ช่องนี้แหละนี่ เอ้า บ่วงเสียก็สิถูกหนูเท่านั้นแล้วครับคันแนวนี่ แต่ว่าก็อยู่ไสล่ะบัดนี้ คือบ่เห็นครับพี่น้องบ่เห็นเด้ บ่ได้ยินเสียงฮ้องเสียงดิ้นหยังเด้ สิพาไปไส เป็นต่อเฟียงอยู่ปานนี้สิพาไปไสได้ครับพี่น้องมันก็ของขวางของขา ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนบ่ทันด่วนสรุปหรอกว่าจังได บ่ทันด่วนสรุป ว่าเส้นสิเสียไปไส ที่ครับทางเพิ่นมา ที่ ทางเที่ยวเพิ่นห้อยตีนห้อยขาเพิ่น ผมใส่ไปหั่น โอ้ยมึงอย่าว่าไปเลยเด้อบัดนี้ คาดว่าสิมาเกี่ยวอยู่นี่ครับ นี่นี่ไว้เปิดเฟียงขึ้นไปจังสิ แสดงว่าเปิดเอาหนู อย่าว่าบักสองขาเด้อบาดนี้นี่ห้อยห้อยเฟียงอยู่จังสินี่ห้อยเฟียงติดตม แสดงว่าห้อยเฟียงติดตมอยู่จังซี่หนูละสิมาขวางอยู่จังซี่เด้นี่ คิดว่าเด้คันคันแม่นบ่เห็นนะนะครับคันแม่นบ่เห็นต้องเป็นแนวนี้เฟียงติดตมอยู่จังซี่นี่ นี่ห้อยเปิดขึ้นแล้วเอาหนูบัดนี้สิอยู่จังซี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน ผมบ่ทันสรุปหรอกครับ หาเบิ่งคักแล้วครับพี่น้อง บ่พ้อหยังเลยคาดว่านาสิแม่นคือผมว่าครับนั่นนั่นละนั่นละมองนาสงสัยที่สุด มองสงสัยที่สุดก็คือมองหัน คาดว่านาสิแม่นบักสองขามันตรวจสอบให้แล้วครับผม โอ้ยนี่หลังนี่ก็บ่มีหยังครับ น่าสิได้กินละบาดนี้โอ้ยก็น่าสิได้อีกเนี่ย จักแต้ม นี่ก็บ่มีหยังครับผม ว้ายก็ของแล้วบาดนี่แสดงว่าเขาเอาไปแล้วครับแนวนี่โอ้ยเป็นตาเสียดายครับครับพี่น้องแต้มสองยังบ่พอครับ เอ้าหลังนี่ก็ เป็นบ่วงต่ำมาตะพี่อยู่ครับต่ำออกมาพี่ แต่ว่ายังบ่มีตัว หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม โอ้ยผมอัดโอ้ยพี่ ตำเข้าไปอีกครับพี่น้องนี่ตำตำตำลวดผมเข้าไปทางในเลยนี่ผมใช้ลวดไว้นี่ เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังมาปรับแผนไหมหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม โอ้ย ถือกจักหลังนี่แม่ โอ้โหโหโหพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ถือกแล้วครับถือกแล้ว ผมว่าสิพาพี่พาน้องยามหลังนี้ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ พี่มาหมบกุดจูดอยู่พี่พี่น้อง ปลาหญ้ามุนอุยปุยเลย นี่ครับผมนี่บ่วงผม นี่ผมใช้ไว้หันนี่หมายผม นี่ครับผมพี่น้องหมบกุดจูด เรียบร้อย จังบักสั่งเลยครับบาดนี้หมบกุดจูดเรียบร้อย โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปื้อนยาออกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งโตเต็มเต็มก่อน นี่ครับผม ผมสาวหางขึ้นมาไว้ หัวเพิ่นก็ยังหม่นอยู่พุ่นคือเก่าเอาเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยหมานแล้วครับเดี๋ยวผมปลดเอาก่อนครับบาดนี้พี่น้องยังอีกสองสามหลังอยู่นี่ก็เป็นจังไดครับบ่มีหยังครับผมหลังนี่เดี๋ยวผมจังสิปรับแผนสู่ไหม เอาขาไว้นี่ครับมองนี่หมายนี่เอาขาไว้อีก หลังนี้ก็บ่มีหยังครับหลังนั้นก็คือเก่าครับผม เอ้าน่าสิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องโอ้ยยังหลังหนึ่งอยู่ มันคืออยู่ทางในเถอะล่ะ ใช่ล่ะ นี่ครับ นี่นี่นี่บ่วงผมยังอยู่คือเก่าอยู่ครับสามหลังสุดท้ายอยู่นี่ก็คือสิเป็นสามก้อนเสาเฝ้ากันเด้เนาะครับ <laughs> โอ้ยบ่ถูกเลยครับผม ผมเข่งไว้คักๆเด้ห้องนี้ก็ได้มันเป็นทางอดรอดข้ามกันแท้มา นี่ก็บ่มีหยังครับผม หลังนั้นก็ยังอยู่โอ้เป็นบ่วง มาพานไปเด้ครับพี่น้องเป็นบ่วงพานบ่วงศูนย์ไปอยู่ โอ้ผมสิปราบหนูตัวนี้ให้ได้บ่เนาะสิลองเอาขาไว้อีกครับสิปรับแผนสู่ใหม่เอาเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง
ยังคิดเสียดายนำหนูตัวที่หาบ่เห็นอยู่นั่นครับพี่น้องโอ้โห จักแม่นไปไสคันว่าขาดนะคันว่าขาดก็ต้องเห็นบ่วงขาดอยู่กับหม่องเกี่ยวนะนี่เสียทั้งบ่วงทั้งหนูครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าสิเป็นบักสองขาครับอ่าน่าสิเป็นบักสองขาคันสันนิษฐานบ่ผิดเพราะว่าคันเป็นบักสี่ขาก็บ่มีฮอยตีนจุ่มมันนั่นนะครับ <laughs> ผมเบิ่งแล้วคันว่าสี่ขาก็ต้องมีฮอยล่ะเออแต่ว่านี่บ่มีฮอยมันเลย คาดว่าน่าสิเป็นบักสองขาครับพี่น้องเอาก็เสียดายนำซื่อๆครับต่างปันเขาไปกินซะเออเขาก็อาจสิบ่มีปัญญาหาครับผมเขาบ่มีปัญญาหากินเองเขามีปัญญาหาตั้งแต่ลักตั้งแต่ลอยเอาของผู้อื่น เอาก็ถือว่าโชคว่าหมานคือเก่าครับผมสำหรับเช้านี้ก็ได้เป็นสองแต้มสวยๆเลยครับผมคักขนาดครับนี่แหละ <laughs> อยู่ที่นี่ครับผมเอาก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับบาดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม